สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญหลวงพ่อโอภาสี ด้านหลังหลวงพ่อกบ วัดเขาสาลิกา ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อโอภาสี เขียนว่าหลวงพ่อโอภาสี มีคาถาประจำตัวท่าน อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระกุมมะเทวา ขมามิหัง ส่วนด้านหลัง เป็นหลวงพ่อกบ วัดเขาสาลิกา รอบเหรียญจะเขียนว่าทองหนึ่ง เหรียญหลวงพ่อโอภาสี กับหลวงพ่อกบ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อโอภาสี บรรดาเกจิอาจารย์ทั้งหลาย ซึ่งมีอภินิหารและคุณธรรมอันวิเศษ ที่มรณภาพไปแล้วนั้น ถ้าใครเอ่ยถึง หลวงพ่อโอภาสี ก็คงจะอดอัศจรรย์ใจในคุณวิเศษ อันสืบเนื่องจากผลการปฏิบัติของท่าน ชื่อเสียงของหลวงพ่อโอภาสี โด่งดังไปทั่วสารทิศเกินกว่าคนธรรมดาจะกระทำได้ กล่าวคือ ท่านจะขนเอาสมบัติพัสถานในกุฏิไม่ว่าจะเป็นตู้โต๊ะ หนังสือตำราถ้วยโถโอชาม อันเป็นของเก่าแก่มีราคา ตลอดจนกองธนบัตรที่มีคนนำมาถวาย มากองสุมรวม บริเวณสนามหญ้า และจุดไฟเผา ท่ามกลางความตกตะลึงของพระภิกษุสามเณรและผู้คนที่พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง พอไฟมอดลงแล้ว ท่านก็เดินหายไปในกุฏิเพื่อสวดมนต์ภาวนาของท่านต่อไป การประกอบพิธีอันประหลาดของท่านนั้น ซึ่งมีติดต่อกันหลายครั้งในสมัยนั้น ทำให้วัดบวรนิเวศ วิหารพลุกพล่านไปด้วยผู้คน เป็นประวัติการณ์จึงเป็นเหตุให้หลวงพ่อโอภาสี ต้องออกจากวัดบวรในเวลาต่อมา และในที่สุด ท่านก็ไปอยู่ที่อาสม ณ ตำบลบางมด ส่วนเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของพระภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีความรู้ในพระธรรม จนสอบได้เปรียญ8ประโยคท่านนี้ กล่าวคือ หลวงพ่อท่านเป็นศิษย์เอกรูปหนึ่งของหลวงพ่อกบ วัดเขาสาลิกา จังหวัดนครนายก ซึ่งได้สำเร็จทางเตโชกสิณ มีนามเดิมว่าชวน เป็นชาวนครศรีธรรมราช ซึ่งบิดามารดาหลวงพ่อ ได้ไปฝากไว้ที่วัดสำนักวัดใต้ เพื่อได้เล่าเรียนหนังสือ ก่อนจะนำไปฝากบวชเป็นสามเณร ณ วัดโพ โดยมีอาจารย์ที่วัดเป็นพระอุปัชฌาย์ ส่วนเรื่องอภินิหารของหลวงพ่อนั้น มีหลายประการโดยเฉพาะ เช่นมีหูทิพตาทิพย์ วาจาสิทธิ์ ท่านกล่าวคำใดออกไป จะไม่พลาด ซึ่งอาจจะสืบผลจากการปฏิบัติอย่างแรงกล้าของท่าน เหรียญวัตถุมงคลต่างมีประสบการณ์มากมายแก่ลูกศิษย์ ส่วนความอัศจรรย์ที่เกี่ยวกับหลวงพ่อโอภาสี ที่มีผู้คนพูดถึงกันเสมอในสมัยนั้น คือท่านได้เดินทางไปปรากฏตัวในสถานที่ต่างๆ ที่ถูกนิมนต์ในวันเดียวกัน โดยมีผู้พบเห็นท่านในหลายจังหวัดพร้อมกัน ทั้งที่สมัยก่อนการเดินทางต้องใช้เวลายาวนาน บางแห่งใช้เวลาเป็นวันกว่าจะขับรถไปถึง ส่วนเรื่องราวปาฏิหาริย์เช่นนี้ บางคนกล่าวว่า ท่านสามารถย่นระยะทางได้ ส่วนการค้าขายเป็นที่นิยมของพ่อค้าแม่ค้าเป็นอย่างมาก โดยวัตถุมงคลหลวงพ่อจะสร้างแจกให้คนที่อยู่ย่านบางมดและลูกศิษย์ โดยในช่วงนั้นเกิดช่วงสงครามโลก วัตถุมงคลที่ท่านทำแจกได้แก่ผ้ายันต์ ผ้าพเจียด เหรียญ สตางค์รู แจกเพื่อคุ้มครองป้องกันภัยแก่ลูกศิษย์ บางคนมีประสบการณ์ด้านคงกระพันชาตรี ถูกยิงถูกฟันไม่เข้า แคล้วคลาดจากอันตราย จนมีผู้คนมาขอของดีท่านไม่ขาดสาย วันนี้ก็พามาชมเหรียญหลวงพ่อโอภาสี เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ